เจอร่องพริกนะครับ เอ็ม หกสอง ปั่นตามร่องแล้วก็ปั่นตามร่องนะครับ ถึงฤดูการทำนา ฝนมาก็ต้องทำนาครับวันนี้ออกงานแท็กทีม สามคันรวดครับ เอ็ม หกสอง สี่ศูนย์ เอส ยู เอช สองคัน แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอ พี หนึ่งคันครับ